สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โหรรัตนโกสินทร์แนะ ดูแลตัวเองดีๆ ช่วงดวงดาววิปริต เตือนสี่ลัคนาราศี อย่าลืมสะสมแต้มบุญ จะได้อยู่รอดปลอดภัย เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 โหรรัตนโกสินทร์ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กโหรรัตนโกสินทร์ ระบุว่า มหัศจรรย์โหราศาสตร์ไทย ข่าวร้ายของวงการบันเทิงตามนัด ช็อก โคโค่ ลี นักร้องดัง ตำนานเสียงเพลงขับร้อง Before I Fell in Love จบชีวิตตัวเองด้วยโรคซึมเศร้า ฝนฟ้าก็เทกระหน่ำ ภัยทางน้ำก็รีบมาซ้ำเติมผู้คน ดูแลตัวเองดีๆ ดวงวิปริต ดวงดาววิปริต ลัคนา สิงห์ กุมภ์ ตุล และมิถุน อย่าลืมสวดมนต์สะสมแต้มบุญจะได้อยู่รอดปลอดภัย โหรรัตนโกสินทร์ แรม 3 ค่ำ เดือน 8 ปีเถาะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวส์ค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ